สวัสดีครับ ผมนัทนะครับจากช่องนัท isuzu นึกถึง NLR หนึ่งสามศูนย์ นะครับคิดถึงเซลนัทจากช่องนัท isuzu นะหากท่านจะซื้อรถสี่ล้อใหญ่ไม่ติดเวลานะครับต้องซื้อกับเซลนัทจากช่องนัท isuzu นะก่อนที่จะชมคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับในช่องนัท isuzu ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปใหม่ๆเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อรถสี่ล้อใหญ่ NLR หนึ่งสามศูนย์ วิ่งไม่ติดเวลาป้ายเขียวแบบคันนี้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะนำรถคันนี้นะครับไปส่งให้ลูกค้าแถวปทุมธานีนะแต่ก่อนที่จะไปส่งนะครับผมจะแนะนำรถคันนี้ให้ทุกคนได้ดูนะครับสิ่งหนึ่งนะครับรถคันนี้เป็นรถรุ่นใหม่ล่าสุดนะสองศูนย์สองสองที่เปิดตัวไปใหม่ๆนะครับเพราะว่าสังเกตได้นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดกระจังหน้าจะเป็นสีเทาเงินแบบนี้แล้วก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคันนี้รุ่นใหม่ครับแต่ความรุ่นใหม่ของเขาไม่ใช่อยู่แค่ตรงนั้นนะเพราะคันนี้มีรายละเอียดของสเปคตู้นะครับที่มีขนาดความสูงสองเมตรสามสิบสูงมากๆเลยนะครับผมไม่เคยต่อตู้ให้ลูกค้าสูงขนาดสองเมตรสามสิบแบบคันนี้นะ แต่ว่าลูกค้าหลายๆท่านสอบถามเข้ามาเยอะนะว่าสามารถทำความสูงได้ถึงสองเมตรสามสิบหรือเปล่านะคันนี้ทำได้นะแต่ว่าก่อนที่จะพารับชมนะครับคันนี้ยังทำการเสริม ชุดช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นโช้คอัพไม่ว่าจะเป็นแหนบพร้อมยางพร้อมล้อกระทะผ่าให้เรียบร้อยเลยนะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ตอนนี้นะครับกฎหมายใหม่นะครับห้ามติดตั้งไฟบนหัวเก๋งนะครับทั้งไฟ สัญลักษณ์ต่างๆทุกอย่างนะครับต้องเป็นลักษณะงานแบบนี้เลยนะสำหรับรถล้อใหญ่ NLR เท่านั้นนะส่วนรถหกล้อยังติดตั้งไฟราวบนหลังคาได้ปกตินะครับ เห็นไหมว่าหมวกอ่ะจะไม่มีไฟประดับต่างๆบนหมวกแล้วนะครับเป็นกฎหมายใหม่นะอันนี้นะฮะผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันลักษณะตู้ด้านบน จะเป็นตัวระบายน้ำเป็นรางรางระบายน้ำอย่างดีเลยนะ เดี๋ยวนี้เราจะทำแบบนี้หมดแล้วนะครับ ตัดปัญหาน้ำรั่วซึมต่างๆนะมีตัวระบายน้ำให้เรียบร้อยเลย ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะผมเคยรีวิวให้ดูแล้วนะครับตัวใหม่ล่าสุดด้านในมีอะไรบ้างนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหลักๆก็ไฟหัวเก๋ง ไฟด้านในนะแต่ไฟดวงเดิมยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ที่จุดบุหรี่ ก็ใช้งานที่จุดบุหรี่ไปเลยแต่ว่าคันนี้มีที่เสียบช่อง ยู เอส บี ชาร์จโทรศัพท์ให้ มีสัญญาณเตือนล็อกหัวเก๋งกรณีเราลืมล็อกหัวเก๋ง ปิดพับเรียบร้อยแต่ว่าไม่ได้ล็อกไม่ได้ทำการล็อกสองชั้นแบบนี้ครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟหรี่ แอล อี ดี นะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ แล้วก็กระจังหน้าแบบสีสีเงินเงินแบบนี้เลย ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับ หากใครที่ไม่ได้ดูคลิป ก่อนหน้านี้นะฮะ จะได้รู้ว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างในรุ่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ สองศูนย์สองสอง โดยรวมโอเคนะครับ คันนี้ เตรียมส่งมอบให้ลูกค้าประมาณอาทิตย์หน้านะครับ ช่วงนี้รอแผ่นป้ายทะเบียนนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตู้กันดีกว่า ว่าภายในตู้มีอะไรน่าสนใจ บางทีดูด้านนอกอย่างเดียวไม่เคยเห็นด้านในนะครับ มา มาดูกันเลยครับ ภายในตู้ของคันนี้นะ ความสูงของตู้เนี่ย เนี่ยสูงในนี้นะครับ อยู่ที่สองเมตรยี่สิบ ยี่สิบห้าได้นะครับ ประมาณความสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบห้าได้ ผมวัดตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงด้านบนสุดนี่นะครับ กว้างนอกเนี่ยอยู่ที่สองเมตร กว้างในอยู่ประมาณเมตรเก้าสิบนะครับ ความยาว ยาวนอกอยู่ที่สามเมตรสี่สิบนะ ส่วนยาวในนะฮะ ตั้งแต่ตรงนี้ไปถึงไปถึงในสุดเลยนะครับ ยาวในอยู่ที่สามเมตรสามสิบครับ อันนี้ต่อชัสซีครับ แต่ลงเล่มให้เรียบร้อยนะ เรามาดูนะครับในการเสริม ช่วงล่างนะ อัปเกรดช่วงล่างนะครับ อัปเกรดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย หลักๆแหนบนะครับ แหนบทั้งซ้ายทั้งขวานะ ด้านหลังนะทำการเสริมข้างละสี่ชิ้นนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยน เปลี่ยนนี้เลย เปลี่ยนโช้คอัพกระบอกใหญ่ๆแบบนี้เลย สีเงินแบบนี้เลย รองรับน้ำหนัก สี่ถึงห้า ตัน แล้วก็เปลี่ยนล้อกระทะผ่า พร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง ขนาด สองสองห้าทับเจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า เพื่อรองรับน้ำหนัก สี่ถึงห้า ตัน อันนี้ในส่วนของคู่หลังนะ เดี๋ยวเราไปดูคู่หน้า มาดูคู่หน้ากันบ้าง คู่หน้าก็เปลี่ยนนะ ปกติแล้วเราก็ไม่ค่อยเปลี่ยนนะครับ ถ้าลูกค้าบรรทุกแค่สามตัน สี่ตันนะ แต่คันนี้ลูกค้าต้องการบรรทุกให้ได้หนักๆนะครับ ได้เยอะๆ นี่เลยเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนโช้คอัพ แกนสีบอลเงินแบบนี้เหมือนกัน กระบอกใหญ่เลยนะ แล้วเสริมแหนบ เสริมแหนบให้นะครับ ข้างละหนึ่งชิ้นนะครับ ซ้ายและขวา เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เนี่ยนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะอะไรนะครับ พอดีฝนตกนะครับ เนี่ย เสริมชิ้นเนี้ย ชิ้นเนี้ย เนี่ย เนี่ย ชิ้นนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คอัพแล้วเนาะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ล้อกระทะผ่า พร้อมยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี สอง ขนาดยาง สองสองห้า เจ็ดสิบห้า อาร์ สิบห้า แค่นี้เพียงพอแล้วครับ กับการบรรทุก สี่ถึงห้า ตันนะ ประมาณนี้นะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยเลย ถ้าไม่ลงเล่มอาจจะผิดกฎหมายได้ครับเราต้องทำการลงเล่มตรวจสภาพให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ตอนท้ายนะครับหากใครสนใจ เอ็น แอล อาร์ ตัวนี้นะ รถที่ขายดีที่สุดชั่วโมงนี้นะฮะ โดยเฉพาะผมนะฮะ ขาย เอ็น แอล อาร์ ตัวนี้เยอะมาก เอ็น แอล อาร์ ทั้งนั้นแหละครับ แต่อันนี้ นานๆจะเห็นตู้ขนาดความสูงสูงสุดเนี่ย สองเมตรสามสิบ ฝากลูกค้าเจ้าของรถคันนี้นะครับขับระวังตู้นิดนึงนะครับเพราะว่าความสูงมันสูงมาก โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังสนใจนะครับเป็นตู้ขนาดความสูงสองเมตรสามสิบแบบนี้เลยสูงสุดแบบนี้เลยนะครับความยาวสุดสามเมตรสี่สิบความกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบนะพร้อมอัปเกรดชุดช่วงล่างนะบรรทุกสินค้ารองรับสินค้าเฉพาะสินค้าเพียวๆนะครับประมาณ สี่จุดห้า ถึง ห้า ตันพร้อมใบวิศวกรรองรับเรียบร้อยเลยนะครับ ท่านใช้เงินดาวเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ ผ่อนสูงสุดได้ถึงเจ็ดสิบสองงวดงวดละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทรายละเอียดตามนี้นะพร้อมจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะฮะหากไฟแนนซ์ผ่านนะครับท่านจ่ายเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน ครบจบแบบนี้เลยหากใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ แปด หก เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ กับเซลนัทจากช่องนัท isuzu นะวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ